ตลอดไปเลยจนแบบว่ามีลูกเลยค่ะ ก็คือต่อไปถ้ามีลูกก็คงจะถ่ายลูกลงคอนเทนต์
เบสคำสิงห์ไปเกาหลีไม่กี่วันทำพี่สาวคนนี้คิดถึงมาก ล่าสุดสาวจันจิจันจิราแฟนสาวคนสวยของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะดูรายการของสาวเบสที่ไปถ่ายกับทางนั่งยางโดยมีลิลลี่แมคอินทอชและเสนาหอยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นอกจากนี้ยังควงน้องชายอย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ไปช่วยเผาในครั้งนี้อีกด้วย โดยดูจากที่สาวจันจิได้นำมาลงก็ต้องบอกเลยว่ามีแต่เสียงหัวเราะเต็มไปหมด ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะแท็กสาวเบสทำให้สาวเบสเองก็ได้แชร์ลงสตอรี่ส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความว่าคิดถึงหนูหรอคะ sis ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสาวจันจิก็คงคิดถึงความสวยความเก่งและความน่ารักของสาวเบส จึงทำให้แชร์และแท็กสาวเบสนั่นเองค่ะ เนี่ยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแค่ไม่กี่วัน พี่สาวคนสนิทก็คิดถึงขนาดนี้แล้ว และหนุ่มๆที่แอบ DM มาหาสาวเบส จะไม่คิดถึงสาวเบสกันแย่หรอคะเนี่ย ตอนนี้ก็มากดไลค์สาวเบสก่อนดีกว่าค่ะ และรอชมภาพสวยๆของสาวเบสที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้เลย จัดเต็มความสวยและความปังของสาวเบสไม่มีเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ซึ่งแฟนคลับมีความสุขมากๆที่เห็นสาวเบสได้เที่ยวพักผ่อน และชาร์จแบตเต็มที่ก่อนที่จะกลับมาทำงานอย่างหนักเพื่อ make money รัวๆนั่นเองค่ะ ว่าแต่ครั้งนี้สาวเบสไปเที่ยวกับใครคะ อย่าลืมถ่ายมาให้เห็นด้วยนะคะทำไมอย่างนั้นแฟนคลับคงจะคิดไปไกลแล้วว่ามีหนุ่มๆไปกับสาวเบสแน่นอน ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และจันจิจันจิรา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ